เอาแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กับช่วงตั้นแต่เกม วันนี้เราจะมาเล่นดอ ใช่ group mem mem member นี้คือ อ่า ผมไปกด เข้ากรุ๊ปมาแล้วเห็นมันบอกว่า จะได้หัวจะ ได้ เกิดเกิดใหม่หนึ่งครั้งฟรี แต่ก็ไม่ โหลดหน้าเหมือนเดิมเลย ผมต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนที่มันไม่สามารถ อ่า สคริปต์ได้เพราะว่า ถ้าจะเน้นไวก็ต้องแบบแบบ นี้นะครับทุกคน แต่ถ้าเน้นคุณภาพก็นั่นแหละ ไป กุญแจล่องหน เริ่มมาเอาแบบนี้อีกแล้วเหรอ ทำไมไม่ได้ยินเสียงเกมเลย เดี๋ยวผมค่อยไปทำคลิปเบื้องหลังแล้วกันนะครับทุกคน เพราะว่า มันรอเจ็ดนาที เฮ้ยเทียน แต่ตอนนี้มันปรับใหม่ให้มันใช้ได้กับ ไฟแช็กแล้วนะ ไฟแช็กไม่ก็เตาเผาอะ เฟอร์แนนซ์ ไม่รู้ว่าทุกๆคนเรียกว่าอย่างไงนะครับทุกคน โอ้โห พลิกล็อกอีกอะ มันจะต้องใช้เทียน เอ้ย มันจะต้องใช้ไฟแช็กเพื่อในการจุดได้ ไม่เคยมีนะ อ๋อ ไม่มีเหรอ ได้ไงวะ โอเคครับ ประมาณนี้น่าจะสว่างอยู่นะ โอ้โห อยู่แค่ตรงนี้เองนะ มองไม่เห็นได้ยังไงเนี่ย มันอาจจะเงียบๆหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าผมไม่มีอะไรจะพูดจริงๆ ถ้าไฟกระพริบแล้วรักมานี่คือผมขอไม่อยู่แล้วกันนะครับ ถ้าแอมบุสมาที่ไม่ใช่รัดอะ ทำไมผมเดินตัวแข็ง อือหือ เห็นแล้วเครียดเลย มันมันล่องหนได้อ่ะ อืมเนี่ยดูดิ มันล่องหนได้อ่ะ แต่ผมก็ยังเล่นเนาะ ตู้โอเค ถึงแม้มันก็ไม่ไม่ได้ลอยอ่ะ เก็บเงิน สี่นาทีแล้วไวจัง งั้นผม speedrun เลยแล้วกันนะ speedrun ไม่ได้เพราะว่าถ้าผม speedrun แต่มันก็ยังอ้าวมันไม่ได้ล็อกเหรอ อ้าว ผมนึกว่ามันล็อก อ่า มันต้องใช้กุญแจ แต่ว่าภาพมองไม่เห็น ใช่ ตอนนี้กำลังจะโหลดฉากอยู่เพราะว่ามันโหลดนานมาก ไม่ใช่ว่าเป็นสกิลนะ เอ็ก ยู ที โค้ดอยู่อะ <laughs> ความทรงมันหน้าที่แปลกเป็นเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมาก เก็บเงิน ไม่เจอกุญแจเลยอย่าบอกนะว่าเหลือแค่ห้องนั้น โอ้โหสว่าง อยู่ไหนนะ ทุกคนครับเห็นตรงนี้ไหม หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ อ้าว นี่เป็นไงกุญแจ คุณกุญแจล่องหนด้วยนะครับเนี่ยกุญแจคุณ โอเค ผมเริ่มดังเลยเพราะว่า อยู่แค่หน้าต่างสิบสอง ใช่มันก็ต้องตกอีกด้วย กุญแจเหรอ โอ้ไม่นะผมมองไม่เห็นกุญแจ ทำแบบนี้กุญแจเอาเนี่ย ยังมันล่องหนนะผมต้องดูแค่ไอ้ตรงปลายๆอ่ะ ตรงที่เป็นเลขอ่ะ เงินเยอะจังฮะ โอเค เสียงฝนหยุดไปแล้วหรือดี ไหมล่ะ มาบ่อยอย่างเงี้ย ยี่สิบสามอ่ะ รู้สึกว่ามันเริ่มแปลกๆอ่ะ โอ้ อ่าโอเค อย่างน้อยก็มีทริคในการดูอ่ะ อ่าอันนี้ประตูหลอก นี่คือที่ฟาร์มเงินเลยนะเนี่ย อืมอ่าเจอทางไปแล้ว โอ้ มันลดคือมันลดทั้งสองอย่างเลยนะครับทุกคน มันลดทั้งไฟแก๊สเทียน แต่ก็ จริงๆนะครับทุกคน ผมก็ยังเดินเป็นแสงอยู่นั่นแหละ ฮะ ทำไมห้องมันโล่งจังอะ โอ้โหอีกนานแหละ ถ้ากายนี่แล้วมันไม่มาช่วยนะ ก็อีกนานแหละ ฮะ เดี๋ยวทำไมมันมาอยู่ในห้องนี้ อ๋อมันล่องหนอีกแล้ว ห้องนอนฮะ อ๋อไม่ใช่นี่หว่า อันนี้ก็ใช้ได้เนาะ อ่า ใช้ได้เหมือนกันโอเคโอเค เดี๋ยวจะมี อ่ามีช่วงใหม่มานะครับทุกคน เดี๋ยว บ้านผมไม่ตก วิตามิน ดี ดีเลยได้วิตามินมาแล้วไปเลยผมไม่สนละไปเลยไปเลย มาใช้กุญแจหรือเปล่า อายมาแล้วอายมาแล้ว อายแบบ บอกที่คนคนนี้แหละ เลยนะ ค่ะ ว้าว ผมพลาดจนได้ อาจจะเข้าให้เองทำไม ก็ดูความ รักมา ผมจะแอบอยู่ด้านหลังแต่มันไม่ยอมให้แอบอ่ะมันให้แอบด้านหน้า ต้องขอบคุณวิตามินซีเลยนะเนี่ยที่ ได้แบบ นะเข้าไงอ่ะ เสียงอะไรเนี่ย เสียงมันเสียงมันกบ กบเสียงรับหมดเลยอ่ะ ใจเริ่มไม่ดีแล้ว นะครับ ผมนึกว่าจะใช้ได้นะฮะ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่ามันมืดมอง อุ้ยขอบคุณ พาสเตอร์ โอ้ไม่นะซีกเอ้ยฟิกเกอร์ ผมเกลียดด่านนี้สุดแล้ว โอเคแล้วนะก่อนที่ผมจะตายผมขอหมุนก่อน ที่อะไรวะ โอ้ เกือบหมดละ อะไรเนี่ย ผม ผมคิดว่ามันมันเดินไปไปแล้วนั่นน่ะ โอดโอดใช้นาฬิกาปลุกเลย งั้นคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย